สวัสดีครับ ผมนายวิรัต ประดับศรี ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ตำบลหนองอีรุนอำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี แรงบันดาลใจที่ผมเข้ามาเป็นอาสาพัฒนาชุมชนของหนองอีรุน ผมมีความยินดีที่อยากจะช่วยเหลือในสังคมเด็กยากไร้ ผู้คนที่นอนติดเตียงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียง ในการช่วยแบ่งเบาทางราชการครั้งหนึ่ง บทบาทหน้าที่ของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนในการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เนื่องด้วยผมเป็นเกษตรกรทำให้มีความรู้ด้านการเกษตร จึงส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว ไว้กินเองในกับคนในชุมชน ซึ่งเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือน
ปฏิบัติตามภารกิจและการพัฒนาหมู่บ้าน ได้ดำเนินการประสานการขับเคลื่อนแผนชุมชนในฐานะผู้นำ อช ตำบลหนองอีรุน ร่วมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน โดยการใช้รถไถส่วนตัวปรับพื้นที่รกร้างให้เป็นสนามฟุตบอลสำหรับคนในชุมชน เข้าร่วมและชักชวนชาวบ้านทำกิจกรรมจิตอาสาในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ปรับปรุงและทำความสะอาดพื้นที่สาธารณประโยชน์ในชุมชน ร่วมคัดเลือกเด็กยากจนเข้ารับทุนพัฒนาเด็กชนบท การมีส่วนร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนท้องถิ่นตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร สนับสนุนและส่งเสริมครัวเรือนในชุมชนให้มีการปลูกผักสวนครัว เพื่อใช้ประกอบอาหารในครัวเรือน สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน เป็นแกนนำในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของชุมชน โดยชักชวนชาวบ้านปลูกต้นไม้ในพื้นที่สาธารณะของชุมชน สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ปฏิบัติตัวเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ทำนุบำรุงพุทธศาสนา เข้าร่วมงานประเพณีต่างๆเป็นประจำ ผลงานที่ภาคภูมิใจ เป็นแกนนำหลักในโครงการขยายผลปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร จากวัดสู่ชุมชน ตามหลักบวร ส่งเสริมให้มีครัวชุมชน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารและสร้างความสามัคคีให้กับคนในชุมชน